สวัสดีครับก็วันนี้อยู่กับผมนะฮะ Plernzone ครับเราอยู่กันในเกม Dragonball Z PVP กันนะครับตอนนี้กำลังเปิด CBT กันอยู่นะฮะก็จะเปิด CBT นะครับจนถึงวันที่ 11 นั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันนะฮะก็วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมาลุยกันก่อนที่จะเปิดเซิร์ฟจริง OBT นะครับก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันมาลุยกันนะครับ ไปดาวนาเมกกันดีกว่านะฮะรับกันเฮ้ยได้พิโคโร่เหรอ พิโคโร่ JR นะครับก็ตัวเกมเนี่ยเป็นระบบนะครับ Android นะเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะฮะมีภาษาไทยด้วยนะครับเป็นเกมของค่าย X7 Game นะตัวเกม CBT เนี่ยแจกเลเวล110 104นะแล้วก็ VIP 18นะครับ coin มีให้เล่นอีกประมาณ5ล้านนะครับก็เอามาลองทดสอบใช้กันดู ติดบั๊กติดอะไรก็ สามารถที่จะแจ้งกันมาได้ โอ้โหแจกเพียบเลยอ่ะให้มาลองเล่นกันดู นะครับแล้วเริ่มต้นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกาชากันก่อนกาชาก็ มีสุ่มอยู่ โอเค กดข้ามไปก่อนนะ โอเคกดอีกได้เนี่ย โอเคเรียบร้อยกาชา ตอนนี้เราก็มีตัวละครเล่นอยู่นะครับ มีตัวละครเล่นอยู่ โอ้โหได้ทอง10ล้านอันนี้แอดมินเขาแจกนะครับ มันกดรับทั้งหมดเลยได้ไหม ไปครับ เดี๋ยววัน Open Beta เนี่ยเรามาเจอกันนะผมจะสร้าง ID ใหม่แล้วก็เล่นไปพร้อมๆทุกคนนะ วันนี้เราก็มายำสนุกๆกันดีกว่านะฮะ อันนี้จะเป็นรางวัล VIP อันนี้จำกัดเวลานะครับ อันนี้ลองซื้อได้เลยนะครับนี่ซื้อไปได้เลยนะ เนี่ยลองซื้อเอาไปเล่นเอาไปอัปเกรดกันให้เรียบร้อยซื้อไปเลย มันซื้อได้หมดอ่ะ <laughs> ผมซื้อทุกอย่าง ซื้อทุกอย่างซื้อทุกอย่าง ลองดูนะครับระบบตรงไหนได้ไม่ได้ยังไงนะครับ มา ส่วนตัวเกม Open Beta เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดช่วงไหนผมจะชี้แจงรายละเอียดให้ทุกคนได้ทราบกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิป Closed Beta คลิปสุดท้ายนะครับเพราะผมลงไป2คลิปเนาะ มาครับเรียบร้อยดีโอเค อ่ะโอเคจบแล้วตรงนี้ อันนี้จะเป็นพวกกิจแรกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแลกที่หลัง เนี่ยเราก็ซื้อผมจะไล่ซื้อของไปเลยเราก็ซื้อตรงนี้แหละครับ ซื้อเอาไปอัปเกรดได้ ของเล็กๆน้อยๆนะ แต่มันก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมมารับของใน part ก่อน อ๋อ รับไปแล้วนี่หว่า เดี๋ยวรับของก่อนนะ ตรงนี้ เราก็ รับไปแล้วบ้างนะครับ นี่มันจะมีรางวัลใช้อยู่นะ อ๋อ นี่ไงเรารับได้หมดเลยเนี่ย โอเค กดได้หมดเลยทุกอันนะ ใช้เพชรไปเรียบร้อย เดี๋ยวรอ refund ที่หลังนะครับ อันนี้พวกร้านค้าต่างๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาหาตัวละคร test กันนะครับ ก็ซื้อมาทุกตัวครับ มาแล้วครับได้ตัวละคร test นะ สำหรับใครที่อยากได้ตัวละคร test ก็มาซื้อตรงนี้ก่อน เมื่อกี้ผมทำภารกิจไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแค่มาซื้อตัวละคร test เฉยๆ เดี๋ยวเราจะเอาตัวละครไปปั้นกันดีกว่า นี่ ลุยกันแบบยาวๆ แบบว่าหนึ่งคลิปจบรู้เรื่อง มีตัวละครอะไรบ้าง มันก็มีเยอะนะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนผมซื้อซ้ำทำไมวะ ผมจะต้องซื้อเปลี่ยนไปเรื่อยป่ะ <laughs> อ่ะ ผมเรียกว่ามันซื้อแล้วมันหายไปเลย เท่ๆ เดี๋ยวไว้อัพดาวแล้วกัน ซื้อทุกตัวเลยนะฮะ อัปเกรดไป นี่ ผมจะซื้อแบบไม่ซ้ำกันเลยนะ ตัว มันเอาไว้ทดลองเล่นนะครับ นี่ไงซื้อไปเลยหกเหรียญ6 เหรียญเนาะ <laughs> ราคาถูกๆ อ่ะ ไปของจริงก็อีกว่ากันอีกทีนึง หัวแดง โอเค ซื้อหมดเลยนะ ผมจะซื้อหมดทุกตัว เดี๋ยวจะเริ่มอัพกันที่ตัวละคร SS ก่อนละกันนะฮะ อัปเกรดเนี่ยมันใช้น้ำยาใช่ป่ะ น้ำยากระปุกใช่ไหม เขียวเหลือง โอเค ผมไปหาไอเทมพวกนี้ก่อนนะครับ ที่เป็นแท่งๆนะ นี่ไงน้ำยา มันอยู่ตรงนี้หมดเลย ผมมาซื้อทีละอันเหรอเนี่ย อ๋อ ทีละ 3,000 เลยนี่หว่า อ่ะ อย่างนี้สบายเลย อ่ะ อัปเกรดได้เลยนะ ซื้อมาเรียบร้อยจัดไป นี่ไง โอ้ ต้องใช้เยอะเลยนะ อ่ะ ผมจะซื้อมาหลายๆอันแล้วก็อัพทีเดียว เดี๋ยวอัพตัวละคร6ตัวหลักให้ได้เลเวล100ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปสู้ด่านกันนะครับ ก็จัดตัวละครหลักๆเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวผมจัดตัวใหม่แป๊บนึง จะมีตัวนี้ครับ โอเคครบพอดีนะ หัวแดงออกเป็นหนึ่งเฮ้ยมันซ้ำใส่พร้อมกันได้ด้วยอ่ะ แบบนี้น่าจะ work อยู่จัดไปเลยครับท้าทายแบบมันๆโอเค CBT นะครับคลิปสุดท้ายพอดี นะครับนัวกัน โอเคกดข้ามไปเลยป่ะ เนี่ยผ่านเลยนะครับเลเวลเราเยอะไง มันจะผ่านได้แบบไม่ยากนะครับ ก็เป็นเกม turn-based นะครับจัดทีมต่อสู้6ต่อ6นะฮะ แล้วก็ฟาร์มของลดของอัปเกรดตัวละครของเรานะฮะ มาลุย มาเรียบร้อยชนะขาด สบายสบาย ไม่ได้ยากอะไรครับ มา จัดไปครับ ลุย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  Dragon Ball นี่เราอัพตัวละครเลยเนี่ย สายลุยสายลุยมาครับต่อเนื่อง โอ้ยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีอ่ะ <laughs> คือถ้าดูจากทรงไม่รอดอยู่ดี อ่ะไป ผ่านละง่ายๆนะครับ เยี่ยมแบบน่ารัก มีอะไรไม่ได้อัปเกรดอีกบ้าง รับของด้วยครับ Activity Point นะครับ รับของได้เลยแล้วก็เดี๋ยวทำต่อไปเรื่อย ผมก็พยายามจะกดรับของนี่แหละ เท่อะ นี่กดไปก่อนนะครับ ก็มาปั้นตัวละครแล้วก็ พาไปรีวิวระบบเกมกันต่อนะฮะ นี่ก็พาไปซื้อตัวละครนะครับหลายคนว่าเฮ้ยตัวละครซื้อจากไหนนะครับ จะมีวิธีการหาหลากหลายวิธีอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมจะได้รับของไปเรื่อยก่อนนะมันเยอะมากเลย เดี๋ยวว่าเปิดกล่องก่อนนะครับมันจะมีของอยู่ เราก็เก็บของมาเยอะด้วยไม่ใช่หรอ เป็นพันชิ้นอ่ะอันนี้ไว้อัพหัวใจนะครับ โอเค อ๋อนี่เลือกเศษได้เหรอ อ๋อเลือกได้ นี่ก็เลือกได้นะครับ มาลุย เอาละ เดี๋ยวเข้าไป PVP ก่อนดีกว่ายังไม่เคย เข้า PVP สักครั้งเลยนะ เก็บแต้มก่อนนะฮะ เวลาเปิด ID ใหม่มานะครับให้เรามาสู้ก่อนสู้กับใครก็ได้นะครับ พลัง 50,000 สู้กับใครก็ได้สู้ไปก่อน เฮ้ยอ้าวลืมจัดตัว จะรอดไหมนี่ มา ผมลืมจัดตัวดิ มันจะแพ้แน่นอน ต้องจัดตัวเข้าไปก่อน มา นี่นาที10เอาตัวลงกันนะเอาตัวลงกันนะ โอเคลงมา ยอดเยี่ยมครับ เอาละลุย 50,000 น่าจะพอสู้ได้มั้ง มาแล้วครับ เฮ้ยอ๋อเขาแค่ตั้งไว้เฉยป่ะ มาลุยต่อให้ชนะอยู่แล้วสบาย เนี่ยขึ้นมาแล้วอันดับที่10ป่ะ แล้วก็รับของได้ เอาละรับไปเลย โอเคลุยต่อได้นะครับจริงๆมันอัพต่อได้เรื่อยเลยนะ ถ้าพลังเพลิงเราถึงนะครับ แต่ถ้ามันไม่ไหวก็กลับมาอัปเกรดกันใหม่นะฮะตรงนี้ ไม่ใช่ปัญหา ลุยต่อนะครับ PVP เอา ลำดับไปเฉย ก็คือสู้ไม่ไหวอ่ะโอเคไปดูกันต่อ ต้องผ่านด่านอย่างเดียวช่วงแรกนะฮะ ลุยด่านรัวๆเลย ไป ลุยต่อไม่มีอะไรนะครับ เล่นแบบง่ายๆ เฮ้ยไม่ได้เนี่ย โอเคตามนี้เลยครับไป อันนี้คือตัวที่ปั้นเลเวลเยอะสุดแล้ว มาดิสู้เลย จัดทีมต่อสู้ เฮ้ยตัวอะไรวะ <laughs> auto ดิคูณ2คูณ3มาเลย auto ได้แล้วตอนนี้สบายๆ อ่ะ ลงต่อได้เรื่อยๆนะครับ มาลุยเลยครับสบายๆช่วงแรกก็เล่นเก็บไปงี้เรื่อยๆก่อนละ มาดิรออะไรครับ ผ่านฉลุย <laughs> เราไปดูเรื่องระบบอัปเกรดตัวละครกันดีกว่านะครับคือข้างบนเข้าให้ดูหมดแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ ต่อมาครับก็ไปที่ระบบอัปเกรดกัน ก็มีอัพพวก rune ด้วยนะครับ มีปะ ไม่มี rune ก็ต้องไป สุ่มก่อนนะครับ สุ่มก่อนสุ่มก่อน เอาละผมมีตัวช่วยอยู่60อันนะฮะ จัดไปครับ คือถ้าขาดเหลือไอเทมมันซื้อที่ร้านค้าได้หมดเลยนะ ทุกคนไปซื้อที่ร้านค้าได้เลยนะครับ อ่ะผมก็มาเล่นก่อนนะกัน รุนโจมตีรุนป้องกันก็ว่ากันไป อ่ะฝั่งนั้นทีนะครับโคตรเท่ ฝั่งนั้นที ยังไม่ได้เลือกรูนะฮะเล่นไปก่อน เอา status ไปก่อน เดี๋ยวมาลงที่หลังนะฮะ อ่ะถือว่าใช้ได้นะครับระบบ มีพวกระบบเหรียญตราด้วยนะครับ แล้วก็ มีวัฒนาการก็มีนะครับดูดิ เฮ้ยมีเปลี่ยนร่างด้วยอ่ะโคตรเท่นะครับ แต่มีไม่เยอะนะ10กว่าตัว นี่ก็มีอ๋อมีอัปเกรดในส่วนของสมุดด้วยเหรอ อ๋อโอเคมีอะไรกันพรสวรรค์เฮ้ยพรสวรรค์อัพได้ดิ อัดเข้าไปเลยครับพรสวรรค์เดี๋ยวเต็มค่อยว่ากันใหม่ เยี่ยม ค่อยๆอัพไปนะครับ โอเค แต้มพรสวรรค์หมดเนาะ หมดแล้วนะครับก็มีอัปเกรดตรงนี้ก็เป็นพวก robot นะฮะ อ่ะไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ภารกิจก็ เคลียร์นะครับตรงนี้ ได้มา2กล่องนะ มันก็จริงมันก็เล่นต่อได้นะ achievement ผมปล่อยที่หลังเลยนะฮะตรงนี้ เรามาสภาพไม่แหละนะฮะ อันนี้เป็นพวก quest รายวันให้เราทำนะครับเราก็ไล่ทำไปเรื่อยส่วน quest เรื่องนี่คือเยอะมากนะฮะ ต้องคอยกดมานับดูอ่ะมันได้เยอะจริงๆนะฮะ อันนี้อ๋อไม่มีไอคอน มาให้เราทำนี่ครับเป็นพวก dungeon ให้เราลงนะ quest หลักก็มีอยู่นะครับตรงนี้ อ่ะก็เดี๋ยวลองกันดูอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะไปที่ตัวละครเดี๋ยวเราจะลองอัพสักตัวหนึ่งก็ แล้วก็มีอัพเลเวลนะครับแล้วก็ อุปกรณ์สวมใส่ โอเคใส่เสร็จแล้วก็อัปเกรดได้ด้วยนะครับเสริมพลังก็ว่ากันไปนะฮะตรงนี้ มีระบบ rune ใช่ไหมใส่เรียบร้อย อันนี้ค่าเฉพาะตัว อัปเกรดไงใช่ป่ะ ล็อกไว้เลย ล็อกไว้แต่ตัดจะได้ไม่ขยับล็อกไว้ เนี่ยล็อกเลย จริงๆมันใช้ไม่เยอะมากนะครับแป๊บเดียวก็ ครบ31ทุกอันแล้ว นี่ไงพอเจอเราเสร็จก็ เราก็ล็อกกุญแจไว้ก่อนนะครับ โอเค ลุย เอาละ เหลืออีก2พลังชีวิตกับหลังป้องกันกายภาพนะครับ โอ้โห โคตรดี อ่ะก็ได้มาระดับหนึ่งอันนี้ คลิกตุ่มเดียว ทะลวงผจญภัยกวาดล้างด้วยนะครับ กดรวมกวาดล้างได้เป็นคูณ10จริงๆมันคูณได้มากกว่านี้นะครับ50ก็ได้ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเรามี VP เยอะกว่า โอ้ไหลลื่นไม่กระตุกด้วย โอ้ยโอเคเลยเรื่องดาวนะครับ ตัวละครซ้ำใช่ไหมเราก็ อัพดาวได้ครับนี่ ก็มีดาวเพิ่มเข้ามาอัพอีกก็ได้นะครับถ้าเกิดเรามี แล้วก็ skill เนี่ยอัพได้เลยนะครับ ถ้าไม่พอก็ซื้อเข้าไปได้ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับ อันนี้ก็เพิ่มค่าพลังได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองอัพแค่ตัวเดียวนะครับอัพเข้าไปก่อน ที่เหลือก็เคลียร์กัน อ้าวค้างเลยนะครับตรงนี้ ไป อัดถึงไหมผมว่าน่าจะอัดถึงนะ นี่เลื่อนขั้นทีหนึ่ง อัดเข้าไปอัดเข้าไป เรามีอยู่900กว่านะ800-900เยี่ยม โอ้โหหมด เฮ้ยได้อยู่นะ4รอบ ทั่วไปก็ทำได้ ที่เหลือก็ทำได้นะครับ พอปะ ผมว่าโบจะไม่พอเนี่ย ทีละ30 30เฮ้ยเหมือนจะพอว่ะ พอผมว่าพอ โอเค ประมาณนึงนะฮะดาวเนี่ยก็ว่ากันศักยภาพค่อยว่ากันอันนี้มันอัปเกรดเยอะเลยครับตัวละครก็ยังไม่เปลี่ยนสีด้วย นะครับหัวใจอัดให้หนักเลย197นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะฮะตรงนี้ โอ้ของก็โอเคนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นพวกรีซอสนะครับ เอาละโอเคก็ไม่ได้ยากอะไรละของเขิงก็ เริ่มครบขึ้นเรื่อยๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dragon Ball PVP นะครับเกม Dragon Ball Z นะฮะมือถือนะครับ Turn Based จากทีมต่อสู้มีระบบภาษาไทยรองรับนะฮะดาวน์โหลดที่ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทั้ง Android นะแล้วก็ iOS นะฮะ มีในส่วนของเพจของDragon Ball Z PVP ด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามเพจเขาด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ไล่เล่นไปเรื่อยนะครับ ด่านเดินผจญภัยนะฮะ ก็ ลุยไปได้นะครับ ก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะฮะตรงนี้ อ่ะโอเค ปึ๊บ ผ่านไวมากไม่มีอะไร เลเวลเรามันเยอะไงนะครับผม อ่ะก่อนจากการฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ช่อง Plernzone นะครับแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีครับ